ไม่เคยรู้จักเสาร์อาทิตย์นอนวันละ4ชั่วโมงแบ่งเวลาแทบไม่ได้เลยค่ะอาการกำเริบเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดหมอไม่สามารถผ่าตัดให้ได้แล้วเส้นเลือดมันอยู่บริเวณที่เป็นจุดสำคัญนั่นหมายความว่าเรารอความตายใช่ไหมไม่รู้เลยว่าจะระเบิดไปเมื่อไหร่วันนี้พรุ่งนี้สมองเราอะค่ะมันคิดแต่เรื่องความตายแม่ไปไหนมาหนูคิดถึงคำพูดนี้ค่ะมันเหมือนเป็นแสงไฟเล็กๆอะค่ะเราจะไปจากเด็กคนนี้แล้วเหรอเราจะไม่ได้เลี้ยงเขาแล้วใช่ไหมเราจะไม่ให้ใครตัดสินชีวิตเรา เป็นคนโคราชเป็นคนชอบทำงานสมัยเรียนรับจ้างพิมพ์งานรับจ้างเข้าเล่มรับจ้างทำงานพอเรียนจบก็ไปสมัครงานไม่ใช่เป็นคนไม่อดทนแต่เป็นคนตามหาตัวเองแต่ทุกที่จะทำ1ปี2ปีเพื่อดูว่าใช่เราหรือเปล่าเราเหมาะกับงานนั้นไหมแล้วงานเหมาะกับเราไหม คือเราทำงานเยอะทำงานประจำด้วยทำธุรกิจส่วนตัวกับคุณแม่ทำฟาร์มปลาเปิดร้านอาหารพร้อมๆกันเลย4ร้านจนในที่สุดคุณแม่ก็เสียชีวิตโรคหัวใจเราล้มทั้งยืนเราทำงานคู่กับคุณแม่มาตลอดเราก็เลยลาออกจากงานมาทำธุรกิจให้สามีลาออกจากงานช่วยบริหารร้านอาหาร4ร้านทำฟาร์มปลาชิ้นส่วนไก่โรงงานลูกชิ้นทำอสังหารับเหมาก่อสร้างกับคุณพ่อ ไม่เคยรู้จักเสาร์อาทิตย์นอนวันละ4ชั่วโมงแบ่งเวลาแทบไม่ได้เลยค่ะเราต้องมาดูแลร้านอาหารโรงงานลูกชิ้นเราก็ต้องเข้าชิ้นส่วนไก่เราก็ต้องเข้าฟาร์มปลาเราก็ต้องให้อาหารทุกเช้าและเย็นคือเราทำจนเราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเรามีความสุขตอนไหนมันอยู่ในชีวิตเราหมดเป็นไปได้ด้วยดีค่ะแต่ไม่ได้ทุกธุรกิจตรงไหนที่ดูตรงนั้นก็ดีตรงไหนที่เราดูน้อยลงตรงนั้นก็ drop ลง ร่างกายเอาคืนแล้วค่ะจำได้เลยว่าคลอดลูกคนแรกไม่เป็นไรเลยพอมาคลอดลูกคนที่2อะค่ะน่าจะร่างกายไม่ไหวพอคลอดลูกปรากฏว่าป่วยคุณหมอก็สรุปมาว่าเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดต้องผ่าตัดด่วนนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีโอกาสเสียชีวิตสูงผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะรักษาตัวมาระยะหนึ่งก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมไม่ได้ทำหนักเหมือนเดิมแต่ก็ยังทำทุกอย่างเท่าเดิมแต่ว่าใช้แรงน้อยลง เรารู้สึกว่าเราดีขึ้นเริ่มทำหนักอีกแล้วค่ะเริ่มมายกถังจับกระทะเหล็กผัดลูกน้องทำไม่ทันใจก็โยนลูกชิ้นทีละแบบ10โล10โลเป็นตันๆนะคะ5ปีเองค่ะอวัยวะเทียมเนี่ยอาการกำเริบปรากฏว่ารอบนี้หมอไม่สามารถผ่าตัดให้ได้แล้วเส้นเลือดมันอยู่บริเวณที่เป็นจุดสำคัญนั่นหมายความว่าเรารอความตายใช่ไหม หมดเวลาเราแล้วใช่ไหมไม่รู้เลยว่าจะระเบิดไปเมื่อไหร่วันนี้พรุ่งนี้สมองเราอะค่ะมันคิดแต่เรื่องความตายถึงบ้านปุ๊บอะค่ะก็มีเด็กคนนึงอะค่ะก็วิ่งมาเลยค่ะแม่ไปไหนมาหนูคิดถึงคำพูดเนี้ยค่ะมันเหมือนเป็นแสงไฟเล็กๆอะค่ะเราจะไปจากเด็กคนนี้แล้วเหรอเราจะไม่ได้เลี้ยงเขาแล้วใช่ไหมเราจะไม่ให้ใครตัดสินชีวิตเราอยู่เพื่อคนที่เรารัก กายที่ป่วยใจที่ป่วยถ้าเราจะอยู่ต่อเงินหรืองานไม่สำคัญเลยตอนนั้นพอเราไม่ได้ลงไปดูมันรันต่อไม่ได้สามีก็เลยปิดกิจการของเราทั้งหมดเลย ต้องสรุปผลประกอบการทั้งหมดแทนที่จะมีกำไรเรากลับติดลบ30ล้านมองในมุมมองของนักธุรกิจในขณะที่ยังไม่ป่วยนี่30ล้านเป็นเรื่องที่เล็กมากๆในวันที่เราป่วยอะค่ะ30ล้านคือที่สุดในชีวิตเลย